สวัสดีครับผมจะเจอกันอีกแล้วนะครับกับช่องเพทาย Channel โอ้พอดีเพิ่นเห็นเพิ่นมาเกตหน้าครับอยู่แถวตีนบ้าน เนี่ยแถวตีนบ้านผม ก็เลยมา ขอทายเพิ่นจักน้อยครับผม ช่วงนี้บ่ค่อยได้ไปใส่ อ่ะพามาชม เอ็ม ยู ห้าเจ็ดศูนย์สอง นะครับ คันนี้มีเทอร์โบนะจะบอกให้ ฟังเสียงฟังเสียง โอ้แรงดีนะเนี่ย ไม่ค่อยได้เหยียบคันเร่งมันก็ไปไหม คือว่าครับมันมีเทอร์โบปกติ เอ็ม ยู นี่ไม่มีเทอร์โบนะสเปคยางหลังน่าจะเป็นขอบยี่สิบหกหรือเปล่า เนาะไม่แน่ใจสิ ไม่อยากรบกวนพี่เขา แต่ว่ามึงจากด้วยตาเปล่าผมคิดว่ามันน่าจะเป็นยี่สิบหกนะครับ ล้อหลัง เอาเอายังไงต่อพี่ โอ้ไอ้แล้วครับรถใจเย็นอยู่ แบบนี้ใช้ได้นานครับขับแบบนี้ แต่อาจจะไม่ถูกใจวัยรุ่นเท่าไหร่เนาะ แต่สำหรับเรื่องระยะการใช้งานผมว่ายาวถ้าขับอย่างนี้เนาะ ถนอมรถดี มันอยู่ตามช่วงตามวัย อ่า โอ้ยเราก็แต่งรถดีๆแต่ว่า นี่รถแกน่าจะซื้อมาหลายปีแล้วครับแต่สภาพยังใหม่ๆอยู่เลย น่าจะดูแลดีครับมึงจากการขับแล้วก็รู้ อืม อ่าเหยียบคอยไปแน่เกือบดับมาหัน อ่ามีหอนนิดๆครับมีหอนอู้นิดๆ เทอร์โบน่าจะลูกหน่อยผมว่าเนาะ มึงจากปลายท่อแล้วท่อสองนิ้วเอง อ่าพี่เอาตามสบายเลยนะพี่นะ <laughs> อย่าตื่นกล้องเด้ ลังคนเห็นกล้องเนี่ยตื่นลังคนเหรอ ขับบ่เป็นก็มีนะครับ เท่าที่ผมไปถ่ายมาหวะ เอา ป่านคันหน่อยๆครับบ่ได้เอาเอางามนะครับเอาแล้ว เพราะว่าเราไม่ใช่มืออาชีพ โอ้เสียงรถไอ้เรามอนหูดีขนาดครับ เอาไปทางไหนไอ้ แต่เว้นสิตกดินเลยได้ไอ้เอ้ย อ่ะน่าจะขับมาข้างนี้แล้วครับ อ่าได้การทั้งคนอยู่ แรงดีแรงดีครับ เอ็ม ยู ห้าเจ็ดศูนย์สอง เป็นอีกรุ่นนะครับ ที่ ผมเห็นหลายๆคนเขาก็ใช้กันอยู่ ตระกูล เอ็ม ยู อืม พ่นบังพ่นบัง อ๋อมาทางนี้แล้วครับ อืมไปใช้ละบาด เมื่อบ่ เดี๋ยวเราบ่ไอ้เอ้ย